เอาเอา
ไทยอีกเรื่อยๆเหรอ
เอาอีกเออเอาอีกเรื่อยๆมันเอายานล้มบ่แม่นอื่นไกล
เอาอีกเรื่อยๆอ่า
เอาล้มเลย
นี่ก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะ เอฟ ซี นะครับ ก็ถือว่าข้างบนนี่ก็จะเดินดีหน่อยเป็นทางขนานนะครับเป็นทาง อ่าเรียบๆไม่มีไอ
แบบว่าเวลาเราแชร์แชร์
ไม่มีชันเหมือนองค์มีองศานะ
สองสามนาทีแล้วก็
อ่า
ขึ้นใหม่เห็นไหมหน่อไม้มันจะขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
หน่อไม้ไล่
เออหน่อไม้ไร่ นี่นะ อ่าแล้วพระพระแกก็ไม่ได้เอาไปต้มกินเนาะ
พระ พระหลวงปู่บ่
อ่าหลวงปู่
หลวงปู่ท่านฉันเจท่านทานได้หมดแล้วครับ
อ๋อเจเนาะ
ครับ
เออ เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเนื้อสัตว์ขึ้นมาจริงนะ
ทุกอย่างเลยครับ
ใช่ไหม
ของคาวทุกอย่าง
โอ้
น้ำปลาน้ำปลาปลาร้าไม่ให้เอาขึ้น
ใครเนาะที่ โอ้ไม่ได้เลยเหรอน้ำปลาเนี่ย
ขึ้นได้แต่เกลืออย่างเดียว
โอ้เกลือเลยนะ
เกลือคือน้ำ
เออ เออเขาบอก
ส่วนน้ำปลาน้ำลายห้ามเอาขึ้นเด็ดขาด
เขาบอกมีอาเพศเลยเอาขึ้นมาในโดนกันนะเป็นแถวเลย ฮะ
ผึ้งหลวงอยู่หน้าถ้ำเนี่ยลงมา
ใช่ไหม มาหาท่านเลย
ลงมากันไว้เลยไม่ให้เอาขึ้น
<laughs> โอ้โหอย่างนั้นเลยไหม
เมื่อก่อนนะครับ
ใช่ไหม
ผึ้งหลวงสิบกว่าลังเราจะลงมามันจะ
โอ้โห
มันจะบินมาเป็นแพเลย
เหรอ
ต้องเอาของพวกนั้นแหละกลับลงไปก่อนให้ทำ
โอ้ไม่ได้ไต่สวนไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ก็ไม่ให้ขึ้น
โอ้
ไป
มันเป็นคำสั่งแบบเด็ดขาดเนาะ
ก็ มันน่าจะเป็น น่าจะเป็นการอธิษฐานจิตของหลวง้ปู่แหล้ว
โอ หลวงปู่ใช่ไหม
ครับหลวงปู่ท่านถือได้ไง
เออ คือห้ามเอาขึ้นไปเดี๋ยวหลวงปู่ก็จะได้กินเนาะ
ใช่ท่านท่านท่าน
เออ ท่านไม่ฉันอยู่แล้ว
ใช่ท่านทำเจท่านไม่ ไม่ให้ใครขึ้นมา
คือถ้าทำน้ำพริกกับพริกพริกอะไรนี้เฉยๆเกิดใส่เกลือ
ป๋าทำเองได้ไหมล่ะ คิดว่าหลวงปู่ทำไมทำได้
โอ้หนักนะเนี่ย
ครับ
โอ้แกมีพละกำลังขนาดนั้นเชียวเหรอ
สมัยก่อนครับ
โอ้ นี่ก้อนหินเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ
สมัยก่อนสูงสองเมตรนะป๋า
มีวิชามีวิชาป๋าเขามีวิชา
เอฟ ซี เนี่ยใหญ่มากเลยนะ ใหญ่แค่แค่เราก้อนเล็กๆเรายังแย่เลย
หลวงปู่ทำอย่างนี้มั้งอ่า หลวงปู่ทำอย่างนี้
ฮะ โอ้ยกอย่างนั้นเลยเหรอ
ดีดนิ้ว ดีดนิ้วดีดนิ้ว
เอ้ายังก็กดปุ่มเลยนะน่ะ
รอเล่นนะ
โอ้
มาทำไป
ถ้าแกทำอยู่คนเดียวเนี่ยถือ
หลวงปู่ท่านก็ยกเหมือนเรานี่แหละยกก้อนไหนยกได้ท่านก็ยกมาท่านไม่ได้ทำลาย
เออ แกแกต้องใช้อ่าใช้ระยะเวลาการทำตรงนี้นานมากเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ใช้ระยะเวลาสั้นๆ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ทำแปดนาที อ่า
ยาวกว่านั้นได้
ยาวกว่านั้นได้นิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้ายาวไป เอฟ ซี จะเบื่อเขาว่างั้น โอ้ โอ้ อื้อหือ
กิโลกว่าๆแล้วมาเดินมา
โอ้โห
ไม่ถึง ไม่ถึง
ฮะ
ไปถึงหน้าถ้ำเลย
ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ยนะ โอ้โหเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนี่ย ห้ามผิดพลาดเลยนะเนี่ย ผิดพลาดแล้วจะใส่เกลียวครึ่งรอบเลยนะเนี่ย
อืมมาฆ่า
อ๋อ
ฆ่าสีเหลือง
แล้วก็เห็นต้นนี้ผมรู้แล้วต้น
เนี่ย
อ่ะ
มันมาฆ่าเหลืองนี่มาฆ่าหมอง
อ๋อ
เออนี่ไงต้นมันต้นเหลือง
ปกติจะเห็นแบบยาวกว่านี้
แกนสีเหลือง ตัวนี้แกนสีเหลืองตัวนั้นแกนดำ
ก็คิดว่าครั้งนี้คงจะครั้งเดียวอะเนาะ ครั้งต่อไปก็คงไม่หรอก
ไม่แน่ป้าอาจจะ
ฮะ
ขึ้นมาแล้วโชคดีป้าอาจจะขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
โอ้ถ้าโชคดีก็น่าจะขึ้นมาอีก อ่ะ
อันนี้เรื่องจริง
อ๋อ ต้องหาลูกหาบแล้วล่ะ
ไม่แน่ป้าแดงอาจจะเดินขึ้นมาไลฟ์สดตอนบ่ายแล้ว
เหรอ อ๋อตอนเย็นลงไปใช่ไหม
ครับใช่
โอ้ อย่างนี้คล้ายๆขึ้นภูกระดึงเลยนะเนี่ย
เคยขึ้นเหรอภูกระดึง
โอ้ขึ้นตั้งแต่
ผ่านนะครับ
ขึ้นตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะถึงจะถึงอ่ะ เออ เพื่อนเคยขึ้นไปครั้งหนึ่ง มันลงมามันแจ้งตำรวจจับเพื่อนเลย มันบอกข้อหาพยายามฆ่า
อันนั้นภูหลวง
โอ้ใช่ไหม
ภูหลวงบ่อน้ำเนี่ยขึ้นทางนี้
โอ้
แต่ขึ้นตรงที่มันเขียวๆที่เห็นที่เห็นชัดๆเนี่ย
เขตเขตอาณาเขตติดต่อไหม
แล้วก็เดินเลาะไปนู่น
โอ้
ไปนู่นตะนุยนู่นน่ะ ที่เป็นบ่อน้ำ
เอาแล้วที่เราไปหาคนมันเขตติดต่อตรงไหน
ฮะ
เราไปหาคนน่ะ
หาใครเอ่ย
หาใครที่หลงป่าตอนนั้นไง
นู่นภูหลังควายนู่น
โอ้ตรงนู้นใช่ไหม
ครับภูกระโลนภูนู่นฝั่งนู้น
โอ้
หินเหล็กไฟภูกระโลนภูตะมองนู่น
ที่ที่ที่ไปหาตายินตายินน่ะ
ตายินอยู่ฝั่งนู้นครับบ้านหัวสูง
โอ้
ต้องไปทางบ้านหัวสูงครับ
โอ้
ผาแอกนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ภูผาแอก
เป็นเป็นจุดเขตติดต่อ
ภูผาแอกมันยาวไปถึงนู่นบ้านหน้าบ้านป่าไม้นู่น
โอ้เหรอ อืม
เสียงที่แมคโครนะ
เป็นวันที่ต้องคือว่าอดทนต้องขึ้นถึงอดทน
นอก ครับอธิษฐานเอาเด้อสาธุสาธุ อธิษฐานเอา
สาธุนะ
ให้หายตรงไหนอธิษฐานเอา
โอ้นี่ก็มีบันไดอีก โอ้ โอ้
มองเห็นวัดถ้ำภูหลวงนั่นน่ะ
อันนี้เขาตะขออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเกี่ยว
เกี่ยวไม้
เขามาเอานะกล้วยไม้
อ๋อ โอ้โหเขาก็มุมานะเหมือนกันเนาะขึ้นมาข้างบนเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
ไปทั่วหมดแล้ว
อ๋อ โอ้ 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 นี่มันจำปาหรือเปล่า
ใช่ ต้นลำทมต้นนั้น
นี่ ลั่นทม โอ้
ถึงแล้วป๋า
ฮะ
เงยหน้าดูเห็นไหม
โอ้โหถึงแล้ว โอ้โหอลังการ
หน้าผาที่ที่ปู่อยู่
แกก็ มุมานะมาเนาะ มาค้นเจอที่นี่ นี่ เห็นแล้ว สาธุนะครับ ถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็
มาใส่บ้านนอกมา
น้ำ อ่าเป็น
ก่อนขึ้น อ่านด้วยอัญชลี
อัญชลี
อัญชลีกรณีโย
โอ
ควร้ยกมือสิบนิ้วนอบน้อมนมัสการวัด
อ่า อ่า
คูหาสวรรค์
อ่า โอ้
บุพะ คะ
อ้าว
วงกฏ
มัน
บรรพตคีรีผาแอกอ่ะ
มันหายเป็นช่วงๆนะ
กราบ
โอ้
กราบครับ
กราบ
มาทุกครั้งก็ต้องกราบนะพระ
ครับ โอ้มาทุกครั้งเลยเหรอ
ครับ
คงไม่ทุกครั้งหรอก
ถ้าถ้ามาต้องกราบครับ
แดงถึงเส้นชัยแล้ว ไม่รู้แหละจำไม่ได้ก็ยืมไปไปก่อนที่ชาร์จเยอะๆ
ถ้ามาต้องกราบนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นบ่อน้ำที่หลวงปู่ทำขึ้นมาเอง
ฮะอ๋อ ใช่ไหม
ครับโดยการย้ายหินออกมาก็เป็นบ่อน้ำนี่ที่เป็นบ่อนี่ครับ
โอ้ เออ โอ้บริเวณนี้เนาะ
หลวงปู่ก็จะ เอาน้ำที่มันหยดมาจากนั่นน่ะมาจนจะมารวมที่นี่ก็ใช้น้ำเนี่ย
เอา เอามารวมตรงนี้ใช่ไหม
ชำระร่างกายก็คือทั้งดื่มทั้งกินทั้งอะไรอยู่นี่หมดเลย
อ๋อ เอาแกก็ต้องลงมาตรงนี้สิใช่ไหม
ครับหลวงปู่ก็ยืนบน
โอ้
นั่นในกุฏิท่านเห็นไหม
เออ
ที่หน้าผาข้างบนน่ะ
โอ้ โอ้โห
ไม่ได้ขึ้นไปเราเราขึ้นไปไม่ได้นะ
ทำไม
ถูกปิดล็อกไว้เพราะว่าจะขึ้น จะขึ้นไปก็มีแค่ เจ้าอาวาสก็คือพระอธิการบุญมา หรือไม่ก็เป็นอุปถาก
อ๋อ ก็คือก็ปิดล็อกไว้
ที่เป็นไวยาวัจกร
อ๋อ
ขึ้นไปเพื่อจะเอาไม้ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ลงมา
อ๋อเอามาทำพิธีใช่ไหมอ๋อ
มาส่งไม้เท้า สิบห้าค่ำเดือนหกทุกปี
อืม
ไม้เท้าอยู่บน
อ๋อแล้วไม่มีใครมามาอยู่แทนแกเลยเหรอตรงนี้
ก็จะมีพระเกจิทั่วประเทศบางทีท่าน
เออ
อ่าไม่ใช่ช่วงเข้าพรรษานะครับช่วงช่วงออกออกพรรษาท่านก็จะธุดงค์มา
มีการอาสาไหม อ๋ออาสา อ๋อธุดงค์มา
ท่านก็จะมาจำศีลภาวนาที่นี่ครับ
มามาจำศีลที่นี่ใช่ไหมอ๋อ
มาได้พระมาได้
อ๋อพระเนาะ
อันนี้ไม่ใช่อะไรรู้ไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่านอก
ครับ
โอ้
สมุนไพร
โหสมุนไพรเหรอเนี่ย
สมุนไพรครับ
หญ้ารีเพ
แค่
โอ้รีแพร์
โอ้อันนี้เป็นสระน้ำเนาะ
อ่าเป็นสระ
นี่เนาะ
นี่เป็นสระน้ำ
น้ำ
โอ้
แล้วก็ต้นเนี่ยต้นมะพร้าวที่เราเห็นอยู่นี่คือต้นมะพร้าวตั้งแต่หลวง
บัวบัว
อ๋อ
ปู่ปลูกไว้นี่
อ๋อเหรอ
โอ
นี่ต้นมะพร้าวนี่
โอ้โห
้โอ้หลายต้นได้นี่
นี่นี่นี่
ต้องรอให้ร่วงลงมาเองแล้วล่ะ
นี่นี่อันนี้ก็ใช่นี่นี่ใช่ไหม
ใช่ไหม
ต้นมะพร้าวนี่
โอ้โหสูงสูงมาก
แสดงว่า ที่ผ่านมานี่ ห้าสิบหกสิบปีได้นี่เนาะ
นี่ก็ใช่นี่
มันเนี่ย อันนี้ก็สูงมาก
ตั้งแต่หลวงปู่ท่านมรณะไปก็น่าจะ น่าจะหลายสิบปีแล้ว
อือฮึ
ปลูกไว้บนภูเขา
อ่า แล้วอัฐิแกอยู่ที่ไหน
อยู่นี่แหละครับ
อ๋ออยู่นี่เลยใช่ไหม
อัฐิของหลวงปู่อยู่ที่
อ๋อ
อยู่ที่เจดีย์นี่ข้างบนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
บ้านนั้นจำได้ไหมท่านบ้านนอกบ้านอะไร บ้านหนองบ่อ
บ้านอะไร หนองบ่อ
ครับบ้านหนองบ่อ
อ๋อ
หลวงปู่อยู่ไหมครับลุง
อัฐิหลวงปู่
ไม่อยู่แล้วอัฐิอัฐิ
นะ
อัฐิ
หลวงปู่หลวงปู่ท่านมรณะไปนานแล้ว
นานแล้วอืมตอนนี้เราพูดถึงอัฐิ
โอ้ยจ่าเอ็มยังไม่รู้อีก
เอ่อพูดถึงอัฐิแกอยู่นะเนี่ย
เราคุยเราคุยกับใครเนี่ย
อ๋อ
เออ
ผมนึกว่าท่านอยาก
ฮะ
เอาเสียงใครบน
ใครร้อง
เสียงดัง
คิด
อ๋อโดนซะแล้วเหรอหรือยังไง เออ
หลายปีหรือยังครับลุง
หลายปีแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปดูพศป่ะเดี๋ยวพาไปดู
ผมเนี่ยธรรมดาเนี่ย อืม
โอ้
เดี๋ยวจะพาไปดูพศท่านมรณะ
อ่า
กาตะมรณะ
ผมเห็นแบบนี้ผมคิดถึงใน
โอ้โห